อ่ะสรุป
ตัวอยากจะสรุปแทนเพื่อนว่ายังไง
สรุปเรื่องของการไประดมทุน อันเนี้ยด้ารู้สึกว่าข่าวมั่ว
อา
แล้วก็อยากจะ
ใช้คำว่าข่าวมั่วเลย
ข่าวมั่วเลย เรื่องระดมทุน แล้วก็ชวนเพื่อนดารา หรือว่าใครก็ตามมาลงทุน แล้วก็จะได้ผลตอบแทน ไม่ใช่นานา
โอเค
ไม่ใช่นานา
อืม
แล้วแล้วสี่ร้อย สามร้อย สี่ร้อยล้านตัวเลขก็ประหลาด
อา
ตัวเลขมั่ว
ถ้าสมมติจะไปเอาเงินของใครมาสามสี่ร้อยล้านเธอ
เป็นไปเป็นเธอจะให้เธอจะลงทุนไหม
เขาบอกว่าไปหลอกหลายคนจริงหรือไหม
ไม่จริง
อ่ะอันนี้เธอก็ต้องตอบว่าไม่มี
ไม่จริง
อา
ไม่มี
ใช้คำว่าไม่มี
อ่ะเออเออขอใช้คำว่าไม่มี แล้วบรรดาเพื่อนสนิทอ่ะ
อืม
ไม่เคยมีใครโดนนานาระดมทุน
อ่ะแต่
โอเค
สำหรับถ้าเกิดอักษรย่อเป็นนอนหนูนะ
แต่แต่แต่วันนึงเธอก็ต้องพูดแก้ตัวว่าอ่ะถ้าสมมติแต่บริษัทเขาวันหนึ่งถ้าสมมติเขาจะเจริญเติบโตนั่นคือบริษัทของเขา
ก็เรื่องของ อันนั้นมันเป็นเรื่องการทำธุรกิจเราเพื่อนกันเราก็ไม่เคยไปคุย
อ่า
อะฮะ
รายละเอียดตัวเลขเข้าใจปะเธอ
อ่า เออ
เออ แต่ไออยากจะพูดตรงเนี้ยได้รู้สึกว่าข่าวอะมันไปไกล ข่าวมันไปกันใหญ่แล้วอะเรื่องแบบ
อืม อา
จะมีผู้เสียหายรวมตัวกันไปแจ้งความ อันเนี้ยด้าพูดได้เลยว่าข่าวมั่ว
อ๋อคอแห้งไหม
อืม
ข่าวมั่ว
คอแห้งไหม?
แห้งเลย เสียงแหบเลย เสียงหายเลย
<laughs> โอ้โฮ
เออเนี่ย
แน่นอนจริง
รู้เงี้ย
เออ
กูเสียงแหบลางานดีกว่า
<laughs> ลาไม่ได้หรอก เดี๋ยวมดก็ไปจิก
เออคุณด้า
ไปจิกที่บ้านออกมาอยู่แล้ว
นั่นแหละอันนี้เป็นห่วงที่แบบ
ไม่ใช่
วันนี้ไม่ได้
เรารู้สึกว่าข่าวอ่ะมันออกไปมั่วจนเกินไป แล้วมันเป็นเรื่องราวใหญ่โตจนเกินไป
อา